สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนตีคอร์ดเพลงพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ คอร์ดที่ใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะมีคอร์ด G นะครับ B minor A minor D C และก็ E minor นะครับ ถ้าจะให้เสียงเหมือนกับของต้นฉบับก็หาคาโป้มาทาบที่ช่อง 2 นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ใช้คาโป้นะครับ ก็เสียงก็จะต่ำกว่าของต้นฉบับมานิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ คอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้น 1 ช่อง 3 ครับ นิ้วกลาง จับที่เส้น 6 ช่อง 3 ครับ นิ้วชี้จับที่เส้น 5 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังจับ แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับเฉพาะเส้น 1 ช่อง 3 เส้นเดียวก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ใช้แทนคอร์ด G ได้นะครับ คอร์ด B minor เริ่มที่นิ้วชี้ จับที่ เส้น 1 ช่อง 2 ครับ นิ้วกลาง จับที่เส้น 2 ช่อง 3 ครับ นิ้วนางจับที่เส้น 4 ช่อง 4 และก็นิ้วก้อย จับที่ เส้น 3 ช่อง 4 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด B minor ครับ คอร์ด A minor เริ่มที่นิ้วชี้ จับที่เส้น 2 ช่อง 1 นิ้วกลาง จับที่เส้น 4 ช่อง 2 และก็นิ้วนาง จับที่ เส้น 3 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด A minor คอร์ด D เริ่มที่นิ้วนาง จับที่เส้น 2 ช่อง 3 นิ้วกลางจับที่เส้น 1 ช่อง 2 และก็นิ้วชี้จับที่เส้น 3 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด D ครับ คอร์ด C เริ่มที่ นิ้วชี้จับที่เส้น 2 ช่อง 1 ครับ นิ้วกลาง จับที่ เส้น 4 ช่อง 2 ครับ นิ้วนาง จับที่ เส้น 5 ช่อง 3 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด C ครับ คอร์ด E minor ใช้นิ้วนาง จับที่ เส้น 4 ช่อง 2 นิ้วกลางจับที่เส้น 5 ช่อง 2 E minor เราจะจับแค่2เส้นนะครับ อันนี้เป็น E minor วิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ ผมก็จะใช้เป็น2แบบนะครับ แบบที่1นะครับเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงเป็นแบบเต็มห้องนะครับ แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะประมาณนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ หรือถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไป ก็ตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะประมาณนี้นะครับมีบางคำที่อยาก บอกกับเธอ จิตใจบางคนที่เมื่อ รอคิดถึง เธอ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือตีลง2ครั้ง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ครึ่งห้องนี้ก็จะไปอยู่ใน ช่วงที่ร้องพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจส่วนมากจะไปอยู่ในท่อนนั้นนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลง อันนี้ก็จะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป แต่ถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นนะครับก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับเหลือเฉพาะลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง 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 ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับพูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมด ใจ แต่รู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ โอเคนะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ฝึกกันไปทีละท่อนนะครับ เริ่มแรกผมจะ ตีคอร์ดเปล่าๆก่อนนะครับ คอร์ด G 4 คอร์ด คอร์ด G ตีเต็มห้อง 4 ครั้งนะครับ ก็คือ 4ห้องติดๆกันนะครับ ตีไปเลยคอร์ด G เพื่อจะนำทางในการร้องนะครับ ถ้าใครเกาได้ก็เกาก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ จะให้ผมสอนในวิธีเกาผมไม่ค่อยถนัดนะครับ เอาเป็นว่าเราตีคอร์ด G 4ห้องติดๆแล้วกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ เพื่อจะหาคีย์ร้องด้วยนะครับ
มีบางคำที่อยาก บอกกับเธอ
พอเราลงคอร์ด G ห้องที่5นะครับ ห้องที่5เราก็ร้องเพลงแล้วนะครับ เราลงคอร์ด G ตรงคำว่ามีนะครับ มันก็จะลงคอร์ด G เหมือนกันนะครับ ตรงคำว่ามี แต่จะเป็นคอร์ด G ห้องที่5แล้วนะครับ
มีบางคำที่อยาก บอกกับเธอ
บอกกับเธอ เธอลง B minor นะครับ
เธอ
จิตใจใจลงคอร์ด G นะครับ ในท่อนนี้ก็จะเล่นเป็นเต็มห้องหมดเลยนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ
จิตใจบางคนที่เหม่อ เพราะคิดถึง
ถึงลง B minor นะครับ
เธอ
แต่ไม่รู้รู้ลง A minor นะครับ
รู้จะเริ่มต้นยังไง
และไม่รู้รู้ลงคอร์ด D
รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม
ก็ยังก็ไปในอีกท่อนหนึ่งก็ยังเดาใจไม่ถูกก็ลงคอร์ด G เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ เต็มห้องหมดเลยนะครับ
มีบางคำที่อยาก บอกกับเธอ จิตใจบางคนที่เหม่อ เพราะคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม
ก็ยังลงคอร์ด G นะครับ ยังเต็มห้องอยู่นะครับ
ก็ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้
รู้ลง B minor นะครับ
รู้
ถ้าใครลงคอร์ด G
ใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัว
หัวลง B minor ครับ
หัวใจ อยากให้เขา
เขาลง B เขาลง A minor นะครับ
คนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอ
เธอลงคอร์ด D
ได้พอเข้าใจว่าฉัน รัก
รักลงคอร์ด G
เธอ
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G อีกห้องหนึ่งตรงนี้จะเป็นคอร์ด G 2ห้องติดๆนะครับ ก็เต็มห้องหมดเลยเหมือนกันนะครับในท่อนนี้ ได้นะครับ ดูตัวอย่างครับ ดูตัวอย่างติดๆ
ก็ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ แต่ใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก หมด ใจ มาในท่อนนี้ก็จะเล่นเป็นครึ่งห้องซะส่วนใหญ่นะครับในท่อนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวตรงไหนเล่นเป็นเต็มห้องผมจะบอกนะครับที่ไม่ได้บอกก็จะเป็นครึ่งห้องนะครับในท่อนนี้ พูดไม่ค่อยเก่งเราลงคอร์ด C ตรงคำว่าเก่งนะครับ
เก่งแต่รัก
รักลงคอร์ด D
รัก หมด
ใจใจลงคอร์ด G นะครับคอร์ด G เต็มห้องนะครับ
ใจ แต่รู้ว่าชอบอะไร
ไรลงคอร์ด C
ไร จะ หา
หาลงคอร์ด D
หาให้เธอ
เตอลงคอร์ด G คอร์ด G เต็มห้องนะครับ
เธอ
พูดไม่ค่อยเก่งเก่งลงคอร์ด C
เก่งแต่ฉั
ฉันลงคอร์ด D
นรักเธอ
เธอลงคอร์ด G
เธอ
ต่อด้วย E minor นะครับ
อย่าปล่อยให้เพ้อ
เผลอลง A minor
เธอ ให้ฉัน ให้เพ้อ ให้รัก
รักลงคอร์ด D นะครับ
รักเธอข้าง
ข้างลงคอร์ด G
ข้างเดียว
คอร์ด G เต็มห้องนะครับ
ข้างเดียว
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน ก่อนจะกลับไปซ้ำก็ยังเดาใจไม่ถูก
ก็ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นคอร์ด G นะครับที่ตีเต็มห้องในท่อนนี้ ได้นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมด ใจ แต่รู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เธอ ให้ กเธอข้างเดียว ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กลับไปซ้ำตรงนั้น แล้วก็ซ้ำมาจนจบ
ให้ฉันรักเธอข้างเดียว
พอในรอบหลัง ตอนที่เราซ้ำมาจนจบแล้ว
ให้ฉันรักเธอข้างเดียว
เราลงคอร์ด G ตรงคำว่าข้างแต่เราไม่ต้องใส่คอร์ด D ไปนะครับในตอนที่เราซ้ำมารอบหลังนะครับ เราก็มาลงเป็น B minor นะครับ หลังจากคอร์ด G
ให้รักเธอข้างเดียว หา
พอเราร้องหาเราลงคอร์ด B minor ตรงคำว่าหา
หา
แล้วก็มาลงคอร์ด G เต็มห้องหมดเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ต่อด้วย B minor มันจะเป็น B minor G แล้ว B minor แล้วก็กลับมาร้อง
อยากให้ฉันคนนี้ทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉันรักเธอ
ได้นะครับ เดี๋ยวผม ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเล่นเหมือนกันนะครับ
อย่าปล่อยให้เพลอให้รักเธอข้างเดียว อยากให้ฉันคนนี้ทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก
ก็จะประมาณนี้นะครับ กลับไปซ้ำพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ได้นะครับเพลงนี้ น่าจะได้ ไม่น่าจะมีอะไรมาก โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย